เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา วันฟ้าเปิด กำเนิดแห่งบุญคุณ เป็นต้นบุญพระคุณที่นำพา สวนธรรมแห่งนี้มีชื่อวงชัยยา ด้วยความเมตตาพระอาจารย์ผู้มีบุญ
ชื่อ ชื่อ เล่นชื่อสำราญอยู่คง
ชื่อจริงนามสกุล
ชื่อจริงนายอัมพันธ์อยู่คง
นายอัมพันธ์อยู่คง
ครับ
ครับพ่ออ่าโอเค พ่อเป็นช่างซ่อมเรือ
ครับ
เป็นเรือพายเรือแข่ง
เรือแข่ง
อืมทำมานานแค่ไหนพ่อ
ก็โอ้โหเมื่อก่อนมันทำมาหลายปี
เป็นสิบปีอ่ะ
เป็นสิบสิบปี
พอทั้งหมดยี่สิบกว่าปีทำอยู่
ทำอยู่กับ อาจารย์
อืม แล้วทำมากี่เขาเรียกเป็นลำใช่ไหม
เป็นลำลำครับ
ลำลำหนึ่งมีตั้งแต่กี่เมตรถึงกี่เมตร
มันต้องพูดเป็นฝีพายคือฝีพาย
แล้วฝีพายอ่ะฝีพาย
ฝีพายตั้งแต่
ยี่สิบคนสามสิบคนสี่สิบ
สามสิบขึ้นไปสามสิบสี่สิบ
สามสิบขึ้นไป
สามสิบคนสามสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบห้า
สูงสุดกี่ฝีพาย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าสูงสุดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
กี่เมตรอ่ะ
อ่าเรือเรือประเภทใหญ่
ไอ้กี่เม็ดนี่มันโอ้โหมันก็สิบกว่าเนี่ย
สิบกว่าประมาณยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตร
ครับ
ครับ
เออเอาเพราะ
สิบกว่า
ความยากง่ายของการซ่อมเรือ
มัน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 ถ้าเป็นเรือเก่ามันก็ยาก
เรือเก่ายาก
ครับมันต้องมาทำใหม่ดัดแปลงใหม่ทำอะไรใหม่หมด
ส่วนมากใช้ไม้เขาเรียกมีอุปกรณ์ที่ซ่อมคือมีอะไรบ้างครับพ่อ
รูปทรง โอ้โห กบสว่าน โอ้โหมันมันเยอะอะไรขนาด
ก็มือช่างไม้
ฝีมือช่างไม้ทุกอย่างอ่ะ
ทำกี่คน
ก็ประมาณหกเจ็ดคน
หกเจ็ดคนนานแค่ไหนลำหนึ่งถ้าเป็นอาการหนักๆเนี่ย
มาครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนกว่าบางทีก็ ถ้าเรือเก่าก็ครึ่งเดือนฝ่า แต่ถ้าเป็นเรือใหม่เรือขุดมาใหม่มันก็ไว ก็ประมาณไม่ถึงครึ่งเดือน
แล้วส่วนมากจะเอามาซ่อมมาจากที่ไหนเขามาซ่อมครับ
โอ้โหมาจากทั่วสารพันเลย
ตั้งแต่อุบลเลยอุบลสกลนครอะไรมาเรื่อย
อุบล มันมาตลอดนะอีสาน
อ๋อเขารู้ได้ยังไงว่าที่นี่มีซ่อม
ก็มันมีชื่ออยู่โรงพยาบาลเรือ
โรงพยาบาลเรือ
ครับหลังวัดสุวรรณเนี่ย
อ้าวเหรอ
ที่อยู่ที่ทางเข้าวัด
เรียกโรงพยาบาลเรือ
โรงพยาบาลเรือโดยเฉพาะเลย
อืมเรือทุกขนาดไหมหรือว่าเฉพาะเรือ
ทุกขนาดไม่ว่าอะไร
เรือแบบหาปลา
หาปลาหาอะไรได้หมดเรือหมูเรือม้าเรืออะไร
เรือทุกชนิดเหรอครับ
ทุกชนิด
สาธุ
เรือทะเลอะไรก็ใช่ใช่ไหม
ก็มีมามั่ง
อ๋อแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเรือแข่งเรือ
ครับ ครับเรือแข่ง
ไป
ประเพณี
ทำละคร
อืมครับ
เฮ็ดตามเอาตามอำเภอตาม
เรือใหญ่ก็มีเอาขึ้นบ้าน
เรือเรือเรือทะเลกัน
แล้วตอนนี้ซ่อมเรือที่ไหนอยู่ครับ
แต่เศร้า
ตอนตอนตอนนี้ไม่ได้ท่องครับ
อ๋อ
มัน
ครับ
ช่างมันรวมตัวกันไม่ได้ เพราะว่ามันก็แก่กันไปแล้วก็ไอ้ที่ตายก็ตายกันไป
มันแล้ว
ทีนี้อยู่ก็ไม่กี่คนเลยอยู่สองสามคนเอง
เรือพ่อกับใคร
ช่างเก่า
มันมาจาก
เรือกี่คน
ก็มีในมณะ
อืม
ไอ้นะใช่ไหมลุงพี่ ไอ้นะ
ตอนนี้บ่เคยมา
แล้วก็
มาเที่ยเพิ่นตอนฉลองข้าวที่ฉลองพัดยศเพิ่นนั่นแหละ
มีใครอ่ะ ไม่มีอ่ะมีผมไอ้ไอ้ออกก็ตายแล้ว
ครับไอ้ ฉลองอายุ
ครับ
นะทองคาย
เออมณะทองคล้ายคนหนึ่ง
วันนี้เอาเอานักข่าวมามาสัมผัส
แล้วก็ ในแนวอยู่คง
มาเห็น
อืมครับ
แล้วก็มีผมเนี่ยนายสำราญอยู่คง
อ๋อสำราญอยู่คงครับ
เพิ่น
แล้วก็
ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
เพิ่นเพิ่นมามาเที่ยวก็เลยลากลาก
เจ็ดสิบหกไอ้เจ็ดเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้วโอ้ยังหนุ่มอยู่นะ
ครับ อ่าอ่ายัง
ก็ห้าสิบกว่าเนาะ
ลากตัวมาว่ามื้อนี้ว่างบ่ว่าง
ยัง ยัง
เออ
ก็มาเฮ็ดให้หลวงพ่อแหน่
พอได้
อืมครับแล้วทีนี้อ่า
เพิ่นว่าเพิ่นว่างก็ว่างก็ขึ้นมา
ทุกปีเนี่ยเขาจะมีการแข่งเรือเนี่ยกี่ครั้ง
มาเฮ็ดมาถึงก็เฮ็ดเลยละเริ่มเริ่มรายการ
ส่วนมากมันตอนนี้มันจะไม่มีไอ้พวกยาวใหญ่มันจะไปแข่งแถวแถวพิจิตร
เพิ่นเพิ่นเพิ่นห้องฮู้อยู่ใน
พิษโลกนู่น
พิจิตร
ผมเป็น
ทางแม่น้ำน้อยมันจะไม่ค่อยมี
เอ
มันจะมีก็ท่าขาม
อย่านแต่ขาด
สิงห์บุรี เท่านั้น
แล้วประเพณีเขาที่ใหญ่ที่สุดจังหวัดอะไร
ซอยซอย
จังหวัดพิจิตร
เออเนี่ยนี่เห็นบ่ไล่ชื่อ
พิจิตร
พิจิตรใหญ่สุด
ครับ
มันนี้
ใหญ่สุด
ช่วงไหนครับพ่อ
มันนี้มันตีห้า
ก็
ออกพรรษา
ทุ่มเพิ่นโทรไปหาว่า
ออกพรรษาแล้วเนี่ย
ส่งรายละเอียดมาเด้อสิส่งเขาไปอบรมมาเด้อ
ตอนนั้น มีเรือมา ร่วมแข่ง
สิบมื้อ
ท่วมเนี่ยมันมีมาห้าหกสิบลำอย่างนั้นนะ
สิบสองวันนี้
โอ้
เยอะ
แล้วแข่งหลายวันด้วย
แข่งสองวัน
สองวัน
ครับ
ไปไปไปวัดพญายาง
พ่อเคยไปไหม
ไป
วัดเจ้า
เหรอ
เมื่อก่อนไปตลอด
คุณ
สนุกไหม
ก็สนุกเมื่อก่อน
เหรอ
ดีเขาว่าอย่างนี้
สนุกดี
เหรอ
เขาเขา
แต่ตอนนี้มันไม่มีเรือใหญ่มันมีแต่เรือเล็กก็ไม่ค่อยสนุก
ตัวเอกยังบ่ใครได้ดังคำโทษผู้
อ๋อ
เรือเล็กมัน
แล้วเรือใหญ่สุดตอนนี้มีเหลือกี่
หา หาเป็น
มันไม่แค่
เลขาบ่ยอมส่งชื่อก็ส่งชื่อป่านนี้มันได้แล้ว
เจ็ดฝีพายอย่างนั้นนะ แข่งกันตาม ตำบลอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่มีเรือที่จะไปแข่งในจังหวัด
บ่ว่าบ่
โรงพยาบาลเรือจัดตั้ง
บ่ว่าบ่ว่าหยังดี
มานานแค่ไหนพ่อ
โอ้โหนานเป็น
นานมากร้อยปียัง
ตก ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ
เอาไม่ถึง สี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบปี
ศูนย์เก้า
ฮะ
ศูนย์เก้า
ฮะ
ศูนย์เก้า
ห้าสี่สิบกว่าปี
ศูนย์เก้า
เฮ้ยห้าสิบกว่าปี
เอามามา
ครับ
สองพันห้าร้อยเก้า
สองพันห้าร้อยเก้า
ห้าสิบกว่าปีแล้วโอ้ผมยังไม่เกิดเลยนะนี่
นั่นเอง
อืมครับ
ก็เนี่ย
แต่พ่อพ่อมาร่วมทำนี่ก็สิบกว่าปี
เกิดเนี่ยองค์ดำริ
อืม
โรงพยาบาลเรือ
ครับ
ครับ
ใส่แล้วเพิ่นว่าเพิ่น เรื่อง เรื่องยา
เจริญพรญาติโยมที่ได้มา ร่วมทำสารคดีในวันนี้เพื่อเป็น แนววิถีถึงอดีต ของความรุ่งเรือง ในสิ่งที่ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ในแถวนี้ที่มีอยู่ดั้งเดิมได้มาปรับปรุงกับเรือเก่าๆ ให้ไปใช้ประโยชน์ในการแข่งขัน เพราะว่าในในยุคของ ปิดป่า ก็มีอยู่อย่างเดียวคือ เรือที่จะทำชื่อทำเสียงให้เป็นแชมป์ได้ต้องเรือที่ขุดใหม่เท่านั้น แต่นี้ก็มีแนวโน้มของในบางตุ่มบางที่ซึ่งมีเรือเก่าๆเยอะ แต่จะทำยังไงกับเรือประโยชน์ของเรือเก่าๆให้มันมีประโยชน์ โดยที่ว่าดีก็ทิ้งเปล่าก็เลยมีความคิดว่าเอาเรือเก่าๆมาซ่อม มาซ่อมแล้วก็ลองเอาไปพายไปแข่งดูและผลสุดท้าย ยกตัวอย่างอย่างกระสอนสุวรรณนี่ก็เรือเก่าที่ขุดมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อ่าแล้วก็มาได้แชมป์ปีสามศูนย์สามหนึ่ง อ่านี่มันก็สามารถเป็นแชมป์ประเทศไทยได้ ก็โดยในวงการของผู้ที่ชอบแข่งเรือประเภทตั้งแต่สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบห้าฝีพาย ก็รู้ว่าไม่จริงแล้วในความคิดที่ว่า จะ ต้องใช้เรือใหม่ขุดใหม่ไม่จริง เรือเก่าก็สามารถเอามาแข่งขันได้ โดยการซ่อมบูรณะที่ดีเกิดขึ้น ให้กลุ่มช่างที่มีความสามารถมาทำให้ ก็พอจะสู้ได้ และโดยเฉพาะของภาคอีสาน ซึ่งมีเรือมามากเลยเรือของภาคอีสานนี่เป็นเรือเพศเรือหนาประมาณ ไม้แปร คนสามารถเดินบนมาดเรือได้บนแคมเรือได้เลย แล้วก็เผอิญมีหลวงพ่อมาด้วย หลวงพ่อเอางั้นนะ เรือหลวงพ่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะซ่อมให้ ถ้าสามปีไม่ได้ถ้วยพระราชทานเข้าวัดผมทำให้ใหม่เลย มันจริงงั้นไงวะ <laughs> ถ้าภาคอีสานนะจริงงั้นไงบอกจริงครับพ่อไม่ใช่พูดเล่นนะพูดจริงนะ แต่ว่าหลวงพ่อต้องลากมาให้ผมหน่อยนะ ลากเรือมาให้ผมหน่อยผมทำให้ฟรีเลย อ่าแล้วผลสุดท้ายก็ได้หมด ได้ ไม่ผิดหวังอย่างนี้ก็ก็เป็นเป็นเป็น ว่าปัญญาของ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาจำจำแล้วถ่ายทอดมาถึงตัวของอาตมา ก็เป็นวิชาที่ว่าเป็นของดีแต่โบราณ สามารถเอามาแข่งเรือยุคนี้ได้ชนะซะด้วย เนี่ยยกตัวอย่างอย่างสอนสุวรรณนี่เป็นแชมป์ประเทศไทย
โรงพยาบาลเรือนี่ตั้งมานานแค่ไหนครับหลวงพ่อ
ประมาณ จริงๆอะศูนย์เก้าเริ่มทำมาตั้งแต่ศูนย์เก้าฉันก็มาซ่อมเรือก็แก๊กก็แก๊กไม่มีความรู้อะไรทำอยู่บ้านก็ทำตู้กับข้าวลูกตู้กางเกงลูก แค่นั้นเองมีความรู้แค่นั้นช่างไม้ช่างไม้เชิงช่าง
คำว่า คำว่าโรงพยาบาลนี่คือหลวงพ่อเป็นคนตั้ง
อ่า
โรงพยาบาลเรือ
โรงพยาบาลเลยนี่ก็พอสาเหตุไอ้มูลมือพื้นฐานก็มีความสาความความสามารถเพียงตู้กับข้าวลูกกับตู้ใส่กางเกงลูกเท่านั้นเองมีความสามารถคือเชิงช่างแค่นี้คอยอัน คือมืออีพีมเขา มาแล้วก็เลยมาซ่อมเรือวัด สอนสุวรรณเหมือนกันเป็นเรือดั้งเดิมเรือสามสิบแปดคนเรือธงทองเรือยี่สิบสี่คน ก็เป็นเรือที่มันทรุดโทรมทิ้งตั้งแต่รุ่นนู้นแล้วก่อนสงครามโลกนู่นน่ะเรือเรื่องนู้นแล้วก็สามารถเอาไปแข่งกับแถวปทุม ก็ยังชนะเขาได้
คือถ้วยที่เห็นในในเรือนเรือนอ่าถ้วยเกียรติยศนี่คือมีหลายรุ่นหลายยุคหลายปี
ไม่ไม่ไม่นี่ยุคของฉันเลยในในทั้งหมดในยุคของฉันเลย
ครับ
ยุคของฉันนี่ยุคของฉันนี่ทั้งหมด
เริ่มตั้งแต่ปีไหนครับหลวงพ่อหมายถึงว่าถ้วยถ้วยรางวัลถ้วยแรกใบแรก
ก็ โอ้โหไปถึงก็ใบแรกเนี่ยมัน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 ต้องหลังประมาณสองพันห้าร้อยสิบกว่าไปเนี่ย หลังหลังสองพันห้าร้อยสิบมาเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ไอ้ตอนสองพันห้าร้อยเก้านั้นบวชบวชแล้วก็เริ่มมา
เริ่มทำ
ก็คนไม่มีงานนะพระสมัยนั้นก็ แล้วก็ถามส่งไปแค่ข้าวเวลาประมาณวันหนึ่งอะแล้วพอถามแล้วก็มันคนเออพายได้เนี่ยเอาได้ที่ แล้วก็มีพระหลวงตา แก่กว่านี้
จุดเริ่มต้น
อ่าก็บอกเฮ้ยมันต้องจ้วงยาวสามลึกกดสะบัดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกวิธีของแกที่เขาเรียกกันสมัยนั้น ผมนี่พูดว่าไม่เชื่อไม่จริงอะไร หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเอง แล้วเลยผมท้ายหลวงพ่อ ไม่ต้องพูดอะไรนะ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวผมไปฉันน้ำร้อนด้วย แล้วก็ไอ้กดสะบัดนี่พายยังไง จ้วงยาวสาวลึกนี่พายยังไง เราก็ถามศึกษาเพราะว่าเราไม่เป็นเราคนรุ่นใหม่ใช่ไหม เราไม่รู้จักรยานและมอเตอร์ไซค์เริ่มมีแล้ว แล้วก็เลยแกก็บอกเนี่ยกดสะบัดคืออย่างนี้ จ้วงยาวสาวลึกพายอย่างนี้แล้วก็มาบอก
เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิค ระบบของการพายตอนนี้ก็เลยผลท้าย จ้วงยาวสาวลึกเนี่ย เรือที่พายไวอ่ะ กินหมดเลยตั้งแต่คอนพระเทพเทพนรสิงห์ บันเทิงทัพนาวาเทพไพฑูรย์ราชาทิพย์โลกยัน
สามารถ
สุราษฎร์ เก็บกินหมดเลยแต่นี้ก็ พอมา
บางทีก็เบิกนะก็เบิก
ยุค
เบิกเบิกเสริมเสริมอะไรนะไปจ่ายทีเดียว
ทีมชาติออกอาละวาด อ่าอยู่แถวพัน หลังๆเนี่ยต่อปีสิบปีหลังๆเนี่ย ทีมชาติออกอาละวาดเขาส่งคนมาหารับจ้างพาย
เออ ใช่
แล้วก็เอ๊ะ
เอางั้น
มันยังไงวะไอ้ห่า มันก็พายเหมือนกันทำไมเราสู้ไม่ได้ หนึ่งคือความแข็งแกร่งไม่ได้ สอง ระบบพายเราไม่เป็น
แล้วแล้วเสริมนะ
นี่เราก็ไปเข้าคุยกับพวกทหารเรือก็มาพักอยู่ที่นี่ พักเอาเรือมาไว้ที่นี่ก็เฮ้ยแกพายทีมชาติเปล่าวะ เออเหมาะเลยเดี๋ยวถามหน่อยเฮ้ยมันพายยังไงวะมันถึงได้ชนะเราวะ พวกเรานี่สามารถจะให้ชนะดึงข้างหน้าด้วยแล้วดึงข้างหลังด้วยส่งข้างหลังด้วยดึงมาเงี้ยแล้วส่งไปข้างหลังด้วย นี่ที่แพ้เขาพอดึงข้างหลังปุ๊บจะเรือมจะยวบ เรือมจะไม่ไป เพราะทีมชาติเขามุ่งเอาดึงหน้าไปอย่างเดียว แล้วก็เลยได้มี
ขยันซ้อมใจรัก
สามัคคีมีวินัยนี่นี่คือถือปฏิบัติกัน
สามัคคี ตัวตั้ง แขนตึง
ตัวตั้งแขนตึงดึงแค่ตัว
ดึงแค่ตัว
เนี่ยระบบตัวตั้งแขนตึงดึงแค่ตัว พายก็ประมาณเมตรสี่สิบแปด เมตรสี่สิบแปดยาวกว่าทีมชาติ กินหมดเลยทีมชกทีมชาติกินหมดเลย
อืม
เนี่ย
แต่ไม่ได้ขึ้นอ่าเรียกว่าความเร็วของเรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับไม้ใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่อยู่กับไม้
ขึ้นอยู่กับคน
อยู่กับผลอยู่กับระบบพาย
อืม
เพราะ
ร่างกายความแข็งแรงด้วย
เออแต่มันต้องแน่แน่แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องความแข็งแรงความแข็งแกร่งถ้าซ้อมได้มากมันก็มีโอกาสเยอะ ถ้าซ้อมได้มากแข่งไม่เหนื่อย
ก็ถือว่าวัดสุวรรณนี้สร้างชื่อกับเรือ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ก็ คุณสมบัติของฉันไม่มีอะไรเลย นะ ที่จะจูงวัดไปเนี่ยให้คนเขารู้จักวัดสุวรรณอยู่อ่างทองเนี่ยไม่มีปัญญา
อืม
แต่ว่าพอมาซ่อมเรือบูรณะเรือเก่าขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปตัดโค่นซุงต้นเป็นแสนไม่ต้องโค่นเอาเรือเก่าๆมาแล้วก็ไปซื้อไม้มามาก็
เลยทำทำให้ชื่อเสียง
อ่าแล้วก็เอาไปแข่งกับเขาชนะ
อืม
เนี่ย เรือแถวอุบลอุดรกาฬสินธุ์มานะ มาที่ว่าหลวงพ่อตามมาเรือเขามาดูด้วยแกก็เสียดายเรือแกไง
อืม
เรือแกก็จะมาเรือจะพังทั้งหมดเนาะ ไอ้ไม่มาไอ้ชาวบ้านก็ไม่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 สนับสนุนแกก็ต้องมา มาก็คุยกันพ่อ เฮ้ยเรือกูพังหมดมั้งภาษานะเรือกูพังหมดไหมเนี่ยมาทำเนี่ย หลวงพ่อผมไม่ใช่เน้นเรื่องพังเรือ ทำเอาแค่ได้ ทำแล้วมันดีคิดว่าดีเอากันแค่นี้หรือพ่อหลวงพ่อจะตกลงให้ผมทำแค่ไหนบอกมา ผมก็ทำให้ได้ แต่ว่าถ้าหลวงพ่อสั่งให้ผมทำความผิดถูกผมไม่รับผิดชอบนะ ผมไม่รับผิดชอบความผิดถูกหรือเล่นไม่เล่นผมไม่รับผิดชอบ แต่ว่าถ้าทำความคิดของผม ถ้าเรือมันไม่แล่นเข็นขึ้นมาเลยทำให้ใหม่
ส่วนมากเรือนี้สร้างด้วยไม้อะไรครับหลวงพ่อ
หลักไม้ตะเคียน ไม้ตะเคียนทองเป็นไม้หลักแล้วก็ใต้ก็ตะเคียนสมพร
ณปัจจุบันกับอนาอ่ากับอดีตยังมีอยู่ไหมครับปัจจุบัน
มาตอนนี้เป็นเรือไม้สักหมดแล้ว เป็นเรือไม้สักเป็นเรือต่อ เป็นเรือต่อหมดแล้ว
แต่ก่อนไม่ได้ต่อ
เรือก่อนขุดทั้งนั้นไม้ตะเคียนขุดผมว่า ก็สูงสูงต้นนี่ก็เรือลำเดียว เดี๋ยวนี้สูงต้นเรือตั้งยี่สิบลำ เนี่ยมาเอามาไปต่อได้ประเภทนั้นแล้วก็สามารถ พอมาต่อมาก็เริ่ม เรือมาแล้วหลงทางไงหลงทางเข้าโพธิ์ทองเข้าอ่างทองมาปุ๊บออก ออกไปสุพรรณเลย ออกไปสายสายเข้ามาออกสุพรรณเลยเพราะ
เรือต่อเรือต่อกับเรือไม่ต่ออันไหนดีพ่อหลวงพ่อ
มันถ้าจริงๆอ่ะ ระบบพาย
อ๋อระบบพาย
เรือต่อก็ไม่ต่อเท่ากันห้าสิบห้าสิบ
อืม
มันอยู่ที่ตัว มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์โยมเนี่ยมันจูนดีก็ไอ้ยี่ห้อฮอนด้านี่แหละก็จูนดีก็กินแชมป์ได้
อืม อืม
ถ้าจูนไม่ดีน้ำมันไม่ดีอะไรทุกเครื่องมันจบ
ครับ
มันก็ไม่ได้ เนี่ยมันก็เหมือนกันก็เหมือนว่าเราฝึกพิพาย ต้องได้แล้วก็สอนตัวตั้งแขนตึงมันต้องมีระบบของมัน
สรุปก็คือวัดสุวรรณสร้างชื่อมาจากเรืออ่าเป็นเวลาห้าสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมหลวงพ่อ
อืมเป็นห้า
ครับแล้วทีนี้
เพราะว่าในตั้งถ้าถ้าพูดถึงว่ามันเป็นเรือ รุ่นโยมแก่ฉันเขาเขาเล่นกันอยู่ก่อน ที่เรือที่ว่าว่าเนี่ยเรือสอนสุวรรณอะไรอะไรมันเป็นเรือเก่าๆอ่าแล้วก็โยมแก่ก็แปดสิบสี่ก็ตายไปหลายปีแล้วอ่าแล้วก็ฉันมาบวชปีศูนย์เก้า
ครับ
ปีศูนย์เก้าก็มาบวชมาบวชก็ ไม่รู้ไปไหนไปไหนไม่รู้ก็ชอบเหมือนกัน ไม่ต้องท่องหนังสือมาก ไม่ต้องท่องหนังสือมากทำเรือชาวบ้านชอบ แล้วพอ พอจะเริ่ม งานหนักจะเริ่มเข้าวัดคือเราจะต้องไปเจอกันดูเก่งๆอ่ะเจอบนเทิงนี่เทพไพฑูรย์นี่พรพระเทพอย่างนี้เทพนรสิงห์อย่างนี้เจ้าแม่ตาปีอย่างนี้ อ๋อ คือหลับตาซ้อมเช้าซ้อมเย็นอยู่ก่อนไม่ไม่ต้องไม่ต้องแข่ง
สรุปก็คือเป็นจุดศูนย์กลางของเรือโรงพยาบาลเรือก็คือเรือจากภาคใต้ภาคเหนือมาส่วนมากก็จะมาซ่อมที่นี่
ตรงนี้คือตรงนี้เนี่ยสามารถที่ว่า จะรองรับเรือได้ทุกหมู่หมู่ช่างทุกหมู่ช่างทุกหมู่กลุ่มหมู่ กลุ่มเรือยาวอยู่ก็ได้หมดที่นี่คือจะไม่ไม่มีว่า เลือกที่รักมักที่ช่างเรือนี่ช่างนู้นเรือนี่ช่างนี้ช่างไหนก็มาอยู่ที่นี่ได้ แล้วสามารถดูแลเรือให้ทุกช่าง พอมาฝากในปุ๊บเนี่ยถ้ามาฝากสิ้นปี ฝากสิ้นปีแล้วหมดฤดูแข่ง ถ้าไม่เอาเรือกลับลงน้ำมันยางให้เสร็จเลย ลงน้ำมันยางทาแต่งเรือทำให้เรือภาพทุกอย่างดีเลย
รองรับเรือได้ทั้งหมดอ่าครั้งละกี่กี่กี่ลำอะครับหลวงพ่อที่นี่
ที่นี่มัน เฉพาะที่นี่มันจะตกของวัดจะตกยี่สิบแล้วนี่
ของวัดที่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในโรงเรือ
ของ คนอื่นอีก
ของในวัดในประมาณยี่สิบ
ครับ
อ่าแล้วเรือที่มานี่ก็รับทั้งหมดแล้วก็มาเท่าไหร่ก็รับหมดอ่ะก็ไม่รู้เท่าไหร่
อืม ครับ
เจ้าแม่ตาปีมาเงี้ยโอ้โหเรา ก็เราคู่แข่งกัน
อืม
จะดูแลให้เหมือนเรือของตัวเอง
ครับ
เราก็บอกอย่าไปแตะต้องห้าม
ทีมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่
ไม่ไม่สนใจทั้งนั้นรับหมด มาคุยก็ได้หมด แต่ว่าเขาจะเปิดใจกับเราแค่ไหนแล้วแต่เขามาเรื่องสิทธิ แต่ว่าที่เรามีอยู่กับตัวเราเนี่ย อย่าเอาเข้ารวมเขาไม่มีประโยชน์ มีความคิดอย่างนั้นคือเรามีความรู้ตัวตั้งแค่ดึงดึงแค่ตัวเนี่ยถ้าเราไม่บอกไม่เขียนอะไรไว้ที่ไหน มันก็ไม่รู้อะไรอะไรตัวตั้งแขนตึงดึงตัวไม่รู้ แต่ว่าเนี่ยดูตั้งนี้ดึงตั้งตั้งตัวแขนตึงๆดึงมาแค่ตัวแค่นี้พอถ้าดึงเลยไปเนี่ยเรือมันจะหยุดมันจะไม่วิ่งอะไรมันก็เป็นเทคนิคของมันแล้วก็วิธีการดึงการลงพายก็บอกไป ซึ่งเดิมเขาก็มีการ สอบนักธรรม แม้กระทั่งได้บาลีเป็นบางรุ่น ในรุ่นขององค์สร้างวัดก็แต่อดีตมา แล้วก็มาเรา ก็มันก็มันถึงคราวนี้แล้วเป็นเจ้าวาดแล้ว
ครับ
แล้วจะมาเล่นแต่เรือยาวเรือยาวก็จบแล้ว
อืม
ก็ถึงว่าถึงจุดสุดยอดแล้วมันก็จบ แล้วตอนนี้ก็ พอมาก็ พวกก็ลากเอาว่าลากดีกว่า ก็ยังก็เป็นเจ้าวาดธรรมดาพระอธิการอยู่ธรรมดาเพื่อนเพื่อนเขาเป็นพระครูพระเครือเป็นอะไรกันพี่ช่วยหน่อยได้ไหมวะ ผมจะเอา เพื่อน เป็นเจ้าวาดซะหน่อย แล้วทำไมไม่เอาล่ะเอาหาอะไรเขาว่างั้นเอาหาแล้วเขาไม่ถูกกัน
อืม
เจ้าอาวาสเนี่ยก็เจ้าคณะตำบลเนี่ยเขาไม่ถูกกันก็จะเอาเนี่ยผมไม่เป็นแทนแล้วให้คนนั้นออกไป
อ๋อ ก็เลยสละไม่เอาเลย
อ่า อ่า นี่ก็เรื่องของเรื่องก็ ไอ้ธนุก็ตกกระไดพลอยโจรถ้าไม่ออกมันก็จะบีบมันก็ไม่ให้ความร่วมมืออะไรมันก็ไปไม่รอดก็ต้องออก ไอ้เราบอกสามปีนะสามปีแล้วจบกันนะ ผมมัน หลบมาหลายครั้งแล้วนะอ่าอ่าสามปีนะพอได้เป็นบอกถ้าสามปีมันยังไม่จบนะมันหาตัวไม่ได้ก็แปดสิบนะ บอกนั่นไงว่าแล้วไง
แล้วทีนี้ก็
ตอนนี้ก็
ความตั้งใจของหลวงพ่อคือหลังจากตอนนั้นเสร็จแล้วเนาะเรื่องศาลาเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
อ่า นี่เรื่องศาลามันก็มีว่าก็ไปอบรมที่ธรรมบุรีอบรมกรรมฐานที่ธรรมบุรี ก็ไปเห็นตึกของเจ้าคุณนะเจ้าคุณสมเด็จ ตึกอยู่ทว่าเขาอะที่ปากช่อง แล้วหาอยากจะทำสักหลังก็คุยกับเพื่อนเขา แต่ตังค์ไม่มีว่ะแล้วเราก็ดันแก่แม่ซะก่อนแล้วยังหนุ่มๆสักห้าสิบหกสิบก็ยังพอน่าทำ ดันดันแก่แม่สักเจ็ดสิบแล้วนี้มันจะทำไงวะ แล้วก็คุยกันไปก็แล้วก็อบรมกรรมฐานอยู่ที่ธรรมบุรี ก็พยายามมาเดินดูไปดูมาดูมา ไอ้ดูสิ่งที่เราจะไม่มีโอกาสจะได้ทำก็ดูเป็นกำกำลังใจของตัวเองไปงั้น นี่ก็เลยผลสุดท้าย ก็กลับมาวัด ก็เที่ยวเดินเดินไม่มีเลยตรงวัดนี้ที่จะสร้างได้ไม่มี นะตอนนี้เขาตรงที่ตรงนี้ที่ห้าไร่ ที่ห้าไร่เขาเป็นหมอใช่ไหม นี่ก็ เขาก็บอกขายห้าไร่เนี่ย ห้าล้าน ลดได้นิดหน่อย ไม่ได้ไม่มีตังค์ แล้วก็ ก็เจาะเลือดมั่งอะไรมั่งเขาก็มาเจาะเลือดให้อะไรก็ สองสามปี ธนาคารจะบีบเขายังไงไม่รู้ ฉันก็เลยบอกเออพี่ ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยอะไร เราก็บอกยืมเงินได้ไหม เออช่วยอะไรหมอ ช่วยซื้อที่นาหน่อยโอ้โห ห้าล้านจะซื้อที่ไหนอ่ะเอาตังค์ที่ไหน ไม่มีครับ กรรมการชุดนี้หาตังค์ไม่เก่งว่างั้น เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ หลวงพี่ลองนึกที่ ที่ห้าไร่กว่าๆเนี่ย ถ้าหลวงพี่จะซื้อซื้อเท่าไหร่ มันก็เข้าทางไงนี่เข้าทางนะเข้าทางนักเลงนะนี่ก็ เออหมอนี่เอางี้นะ ถ้าฉันพูดไปแล้ว โอ้ยหมอพอใจ อ่ะก็คุยกันในขั้นต่อไปก็เดี๋ยวจะเอากรรมการมาคุยอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าหมอไม่พอใจก็ถือว่าหมอกับฉันไม่ได้คุยอะไรกันเลยเดี๋ยวจะหาว่าฉันเป็นคนตั้งราคาอ่ะเข้าใจเข้าใจสามล้านขายไหม ใครจะขายสามล้านนึกในใจนะ ห้าล้านก็บอกสามล้านขายไหม เพราะว่าฉันได้ข่าวคนว่าคนรอสามล้านห้าอยู่ เนี่ยบอกสามล้านขายไหม เขาก็นั่ง จะไปสนใจจะขายต่อต่อเป็น ไอ้ของสำเพ็งนะสมัยนู้นของสำเพ็งต่อครึ่งค่อนอะไรเงี้ย ขายโอ้โหเดี๋ยวมองเฉยก่อนนะ อย่าเพิ่งดีใจเดี๋ยวฉันต้องไปคุยกรรมการเขาก่อน นี่ก็คุยกับผู้พัน นี่ก็ตกลงก็ซื้อ ผ้าป่าสงกรานต์ทีหนึ่ง กฐินทีหนึ่ง ได้สามล้านสาม ได้สามล้านสามก็เอาสามล้านให้เขาไปเหลือเหลือสามแสน เห็นไหมก็มันก็จบแล้วไม่ทำแล้วก็ลอยแล้วได้ที่ไว้แล้ว ตอนนี้มันของฉันมันก็มีค่อยๆทางนี้ขาวทางนี้ดำ มันไม่ขาวก็ดำไปกับฉันแล้วเราดำเขาขาวเขาขาวเราดำมันไม่ไม่ตรงกันมันมีอยู่ บอกอาจารย์ที่ซื้อทำอะไร บอกเฮ้ยที่ตั้งห้าไร่นะห้าติดที่วัดด้วย เผื่อเจ้าวาดฉันไปแล้วองค์ใหม่เขามาเขาจะมีที่ไว้เขาทำเขาจะทำไป ก็ดีนะ เงินของชาวบ้านไปซื้ออะไรเล่นก็ได้ บอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พูดอะไรเมื่อกี้นะ ซื้อนานะไม่ใช่ซื้อ มึงให้ไปไก่กินนะเฮ้ยซื้อนานะ มันไม่ดียังไง เปล่าแล้วผมก็พูดไปงั้นแหละอ้าว เงินของชาวบ้านจะซื้ออะไรเล่นก็ได้บอกนี่โยม ไอ้สันดานอย่างฉันเนี่ย ถ้ามีสมบัติแล้วไม่คิดจะทำอะไรเนี่ยไม่ไม่ต้องถามแล้วไม่มีหรอก แต่ว่าคิดทำแล้วมันทำไม่ได้ มันไม่ได้อะไร ผมมันเจ็ดสิบแล้วไง มันเจ็ดสิบแล้วนี่เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว คือเรียกว่าเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแล้วแล้วก็เนี่ยมันจะไม่เสร็จ ไม่เสร็จก็คนอื่นทำต่อไอ้คนทำต่อเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกัน มันต้องทำงานอยู่ด้วยกันนี้มันเรียกว่าต่องานกันไปได้ แต่ทำแล้วโยมจู่ๆมาคว้าต่อไปเงี้ย จบพังพอดี มันไม่ได้หรอก มันต้องไปด้วยกันเลยมึงตายตายไปกูอยู่ทำต่อมันต้องอย่างนี้มันจะได้
แล้วเริ่มต้นสร้างมานานแค่ไหนครับหลวงพ่อศาลาที่เราเห็นนะครับ
มาถึงตรงนี้สามปีนะผู้พัน เนี่ยเนี่ยแต่ตัวที่ได้โครงสร้างขึ้นมาสองปี
ผ่าน ผ่านสองปีไปเมื่อสิบสองเมษายน
เนี่ยสร้างสองปี
สองปีใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ปีหกหก
ใช้ใช้งบประมาณสิบเก้าล้าน
อันนี้คือใช้ไปแล้ว
ใช้ใช้ไปแล้ว
แต่ยังยังต้องเพิ่มอีกอีกกี่ล้านถึงจะสมบูรณ์แบบครับ
อีกสักห้าหกล้านนะ <laughs> มันพื้นสามสองชั้น
อ๋อ
ชั้นละสามล้าน อ่าแล้วก็ไฟ จบ อันนี้ก็ห้องน้ำห้องส้วมเสร็จแล้ว นี่เพราะเอิญห้องน้ำห้องส้วมเสร็จก็หมดสตางค์ช็อตในวัดนี่เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ในวัดเป็นงวดสุดท้ายของอาคาร แล้วก็จะสร้างห้องน้ำบอกโยม ท่านก็ มันคนไม่มีตังค์นะโยมนะ ก็หัวหน้าช่าง เอาอย่างนี้ได้ไหม โยมทำให้ฉันก่อนได้ไหม เนี่ยทำห้องส้วมห้องน้ำเนี่ยอะไรล้านเจ็ดนะเออทำให้ฉันก่อนได้ไหม
เฉพาะห้องน้ำเหรอครับ
อ่า
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดทำให้ฉันก่อนได้ปะ โอ้โหล้านเจ็ดเนาะเขา แต่นี้ไอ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 ้ส่วนที่ทำอาคารใหญ่มาเนี่ยเราไม่จุกจิก
อาคารปฏิบัติธรรม ของวัดสุวรรณราชหงษ์ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้ ได้ใช้เงินทุนไปในขั้นต้น ละสิบแปดสิบแปดสิบเก้าล้าน และยัง มีสิ่งก่อสร้างซึ่งจะสร้างเพิ่มเติมอีกเช่นปูพื้น อาคารชั้นบน และชั้นล่าง รวมทั้ง ติดตั้ง ไฟฟ้าและเครื่องเสียง ซึ่งอาจจะต้องใช้เงินอีกประมาณห้าล้าน จึงขอบอกบุญมายังสาธุชนทั่วไป ตลอดจนชาวบ้านหงส์ทุกท่าน ได้ช่วยกันบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อสมทบทุนก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม หลังนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณครับ
เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน โดยเมตตา วันฟ้าเปิด กำเนิดแห่งบุญคุณ เป็นต้นบุญพระคุณที่นำพา